สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวก็มาบ้านเอื้อยหมีเนาะพี่น้อง อยู่ลาวเนาะ น้องโตเกียวก็สิมาเอากระเบื้องเก่าพี่น้องนี่ เป็นกระเบื้องเก่าที่ว่าเพิ่นม้างลงมาเนาะ นี่ เฮาสิขนเอาเมือพี่น้อง มันกะมีแผ่นที่สมบูรณ์แล้วก็บ่สมบูรณ์เนาะพี่น้อง มีแผ่นที่แตกแน่
แถวนี้เสียงรถค่อนข้างดังเลยเนาะ ดังคล้ายๆ กับอันฝาดังเลยนะพี่น้อง
คือรถที่แล่นผ่านถนนนะพี่น้อง อยู่เฮือนที่เฮาอยู่ทุกมื้อนี่มันสะเทือนเลยเนาะ ประตูค่ะพี่น้อง ประตูมันบ่แน่นเนาะ มันสะเทือนแก้งๆ เนาะ โตเกียว ป๊าบ ขนาดอยู่ไกลถนนนี่ค่ะพี่น้อง ไกลเติบ บ่ได้ใกล้เนาะ บ่ได้ใกล้แบบนี้ ถ้าใกล้แบบนี้จะสิส่ำใดเนาะ มันสะเทือน
สะเทือนจนฝาเฮือนแตก หลายเติบเด้อพี่น้อง อันกระเบื้องเฮาเนาะนี่ ตอนนี้เฮามาแต่เช้าเลย คนงานเพิ่นยังบ่ทันได้มาเฮ็ดบ้านเนาะ
รถเพิ่นไปตลาด
คนชาวบ้านเนาะ เพิ่นมาลัดรถเพื่อสิไปตลาดเซโนพี่น้องนี่
แม่ว่าก็ว่าสิไป
แม่ว่าเพิ่นก็ว่าสิไปตลาดเนาะมื้อนี้ ว่าสิมาปล่อยแบ้พี่น้อง ว่าสิมาปล่อยแบ้ แต่ว่าเฮาหากระแจยังบ่เห็น จักแม่เพิ่นเอาไว้ไส หรือว่าคนงานเพิ่นเอาเมือบ่เนาะ
หนักเติบเลยพี่น้อง แผ่น
แผ่นหนึ่งก็หนักขนาดเลยพี่น้อง
มันเป็นปูนเนาะ
เวลาเพิ่นแตกก็ถือว่าใช้งานบ่ได้เนาะ บ่คือสังกะสีอลูซิงค์ได้เนาะ ສຽງລົດຜ່ານນີ້ ປ້າ ດັງຂະໜາດເລີຍ. ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ບ້ານພີ່ສາວຕອນນີ້ເນາະ ກຳລັງຂຶ້ນໂຄງຫຼັງຄາ ແລະກະເທລອບບ້ານເນາະ ເທກັນເປື້ອນລອບບ້ານ. ມີຢູ່ປະມານ 50 ແຜ່ນບໍ່ຈັກນີ້ເນາະ. ນີ້ ຫຼາຍແຮງ ໂຫ ໂຕໃດມັນດີເຮົາກະຊິເກັບໄວ້ໃຫ້ບ່າວອ້າຍເພິ່ນໄດ້ມຸງຫຼັງຄາເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະຊິເອົາແບບໂຕທີ່ມັນບໍ່ດີປານໃດ. ນ້ອງນ້ອຍກະຊິອອກໄປຂົນຂຶ້ນລົດຢູ່ທາງນອກເນາະ.
ມາພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ນ້ອງໂຕກຽວຂົນອອກມາແລ້ວ ນ້ອງນ້ອຍກໍຊິເປັນຄົນຂົນຂຶ້ນລົດເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ຂົນຂຶ້ນລົດຕຽມເອົາເມືອເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໜັກໄມ່ເບົາເລີຍນະເນຍ. ລົງບໍ່ຖືກຮອຍເລີຍຄ່ະ.
ປາໂທ້ ມະກອກເຕັມຕົ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທາງເທິງກໍຫຼາຍເນາະ. ດຽວເຮົາມາດູຂ້າງລ່າງວ່າຈະເຍອະແຄ່ໄຫນ.
ມາເບິ່ງຢູ່ທາງລຸ່ມພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມະກອກຫຼົ່ນຫຼາຍແຮງເນາະ ເຫຼືອຈາກແພະກິນພີ່ນ້ອງ ແພະກິນກໍຈົນອີ່ມເນາະ ເພາະວ່າມັນຫຼົ່ນຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ນ້ອງໂຕກຽວກໍເລີຍຊິພາກັນມາເກັບເອົາເມືອຄັ້ນ ແລ້ວກໍເອົາແຊ່ຊ່ອງຟຣີດໄວ້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເຮົາເລືອກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ເລືອກເອົາໜ່ວຍທີ່ເພິ່ນແບບວ່າບໍ່ເນົ່າ ເອົາລູກທີ່ເພິ່ນແບບຫຼົ່ນໃໝ່ໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະລູກທີ່ມັນບໍ່ຄ່ອຍແຕກເນາະ ເຮົາກະເລືອກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກະຊິເກັບເມືອບາດນີ້. ປ້າດ ນ້ອງໂຕກຽວດີໃຈຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄືມະກອກນີ້ ວິຕາມິນຊີຫຼາຍ ແລ້ວກະຄືສະໄໝກ່ອນນະໄປຂຸດຂຽດພີ່ນ້ອງ ສະໄໝຍັງນ້ອຍເນາະ ໄປຂຸດຂຽດຫາເພື່ອຊິໄດ້ສອງສາມໜ່ວຍ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ. ເອົາມາກິນເປັນສົ້ມພີ່ນ້ອງ ຈ້ຳແຈ່ວເກືອກິນ ໂອ້ຍ ເວົ້າມານ້ຳລາຍໄຫຼ. ມັນບໍ່ມີສົ້ມກິນພີ່ນ້ອງແຕ່ກີ້.
มะกอกนี่ใส่เมนูหยังก็แซ่บแซ่บพี่น้อง อีหลี
ตำข้าวปุ้น
มันนัว มันหวาน เวลา
ตำข้าวเปียก
เวลาเฮากิน เวลาเฮาไปขุดเขียดนะเนาะ เวลากินมันจะเปรี้ยว แต่เวลากลืนน้ำลายมันหมดแล้วนะ กลืนน้ำลายมันสิหวานพี่น้อง มันแซ่บ
บ่ได้หายาก อยู่เฮือนตัวเองเลย
น้องโตเกียวนะมักใส่ตำข้าวเปียก ตำข้าวปุ้นพี่น้อง แซ่บแฮง ตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้อง มันจะออกแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็หวาน หวานตามหลังเนาะ
เอื้อยหมีเพิ่นมักขนาดใดพี่น้อง ต้นมะกอกนี่
มีอยู่บ้านเอื้อยหมีเลยพี่น้อง พี่น้องเหลือถุงแล้ว บ่คิดว่ามะกอกสิหลายปานนี้พี่น้อง เพราะว่าแพะกินทุกมื้อทุกมื้อหั้นนะ มันหล่นหลายแฮง ขนาดหล่นหลายเนาะ อยู่เทิงก็ยังหลายอยู่
อยู่เทิงก็ยังเต็มต้นอยู่เลย
ได้ส่ำนี้เฮาก็ดีใจแล้วพี่น้อง สิเอามาคั้นไว้เนาะ
ได้กินฮอดช่วงกุมภาเมษาพุ้นละพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ค่ะ เฮาจะบ่ได้ซื้อมะนาวเลยเลยพี่น้อง จะกินแต่มะกอก ลดค่าใช้จ่ายได้หลายเลยพี่น้อง เฮาสิบีบใส่ช่องฟรีซไว้กินยามที่มันบ่มีเนาะ
แม่น มีแต่หมากงามๆ ส่ำหน่วยไข่ไก่อันลาด
แม่น
หล่นใหม่ๆ เลย
ถุงเต็มแล้วพี่น้อง ใส่ถุงเสื้อบัดนี้
ได้ประโยชน์เนาะ เสื่อนี่กะเนาะ สองถุงใหญ่ๆ เลย
อย่าขาดก็พอ เพราะว่ามันเยอะมาก
เอามาคั้นใส่กระตุกไว้ ผลไม้วิเศษโตเกียวอะ ใส่หยังก็แซ่บ
อีหลีพี่น้อง ใส่ต้มปูต้มปลา แกงหั่นแกงนี่ก็แซ่บ ใส่ตำหยังก็แซ่บ อีหลี ผลไม้พิเศษ วิเศษพี่น้องเอ้ย วิเศษจริงๆ
ร้านอาหารบางบ่อนเพิ่นก็เอาหมากสุกเพิ่นนี่ไปผ่านๆๆ แล้วก็ตากแดดไว้
แม่น
เพิ่นสิได้ใส่อาหารทั้งปีเลยเนาะ ใส่ขาย
ร้านอาหารนะ เฮาก็สิเฮ็ดแบบนั้นเลยพี่น้อง คั้นเอาน้ำแน่เนาะ แล้วก็เฮ็ดผ่านตากแดดแน่ไว้เฮ็ดอาหาร
แม่น
แกงหอยก็แซ่บเด้อพี่น้องนี่ เออ น้องน้อย ไปเบิ่งหอยไป
ไป
ว่าหอยเฮายังอยู่บ่ แต่ว่าน้องน้อยมาเบิ่งตอนนั้นค่ะ บ่มีเลย
แม่น
หลังจากที่เฮาถ่ายคลิปหาหอยไปนี่พี่น้องหอยมันหลาย
หากบ
หากบ กบก็บ่มี หาหอย หอยก็บ่มี ตอนเฮาหาได้อยู่ หลังจากที่เฮามาหาแล้วค่ะ เฮามาเบิ่งอีกบ่มีว่าซั่น
แม่นแล้ว
แปลกบ่พี่น้อง
เออ แล้วสิพามาเบิ่งหมากกะทันที่เฮามาเก็บพี่น้องนี่
ไปน้องน้อยพาเอฟซีไปเบิ่งหอย
โอเค พาไปเบิ่งหอยก่อน ย่านพี่น้องเอฟซีบ่เชื่อ ปะ
ไปเลย
อยู่นี่เลยพี่น้องที่เฮากับโตเกียวมาเก็บหอยแล้วก็มาใส่เบ็ดกบเนาะ ตอนนี้น้ำใสจิ้งลิ่ง คือบ่มีหอยบ่มีปลาเลยพี่น้องนี่ หาหอยเชอรี่ก็ยังยากแล้วเนาะ ตอนที่เฮามาเก็บนะ ป๊า หอยเชอรี่น่ะบ่ได้อึดพี่น้องเอ้ย บัดตอนนี้หั้นนะ น้ำใส บ่มีหยังเลยตอนนี้ หาหอยเชอรี่ก็ยังยากพี่น้อง หอยขมที่โตเกียวมาหาก็ยังเหลือแต่หน่วยน้อยๆแล้วเนาะพี่น้องนี่ หอยขม บ่แม่นเว้าเอาเนาะพี่น้อง อันนี้คือความจริงเลย มันหยังเนาะไข่อึ้งลึงอยู่นี่
อันนี้ก็เต็ม อันนี้ก็เต็ม อันนี้ก็เต็มพี่น้องบ่แม่นถุงน้อยๆได้เสืออันนี้เนาะ เหลืออีกพี่น้องนี่
ถุงละโล
<laughs> ถุงละโลพี่น้อง อันนี้ประมาณ2 โล เต็มแล้วพี่น้องบ่มีหม่องใส่มา
เหลือบัดนี้
น้อยบัดนี้
เหลือบัดนี้
เหลือ เอาใส่ถุงนงน้อยอีกพี่น้องบัดนี้
โตเกียวบอกว่าเฮ็ดแบบนี้
ให้ก็ขึ้นเลย เอาใส่เลยบัดนี้ มันบ่มีบ่อนใส่แล้วพี่น้อง เต็มหมดแล้วเนี่ย
โอ้
เฮาก็เลือกเอาแต่หน่วยดีๆได้พี่น้อง หน่วยที่แบบเพิ่นบ่ได้แตก หน่วยที่แบบเพิ่นหากะหล่นมื้อวานนี้หล่นมื้อนี้เนาะ หน่วยที่แบบหล่นหลายมื้อแล้วเฮาก็สิบ่เอา โอ้โห
ใส่แบบนี้ค่ะพอเข้าใจเนาะ แต่ว่าตอนที่เฮาสิข้ามฮั้วนะ ข้าม
กระแจบ่มีพี่น้อง
อืม
ได้ข้ามเทื่อละคน เอาไปไว้ก่อน หมดไหม หมดไหม
หมด หมด
ยังสิไปอันกินหมากกะทันอีก โอ้โห
เรียบร้อย คือไข่เลย
พี่น้องไปไป กินหมากกะทัน
กะปูไข่
พี่น้อง หมากกะทันตัวนี้เห็นอยากบอกว่าแซ่บเด้อ มันหล่นแล้วก็แบ้กินเนาะพี่น้อง แต่ก่อนนะเฮานะมีแต่กินหมากกะทันต้นนี้ เพราะว่าต้นอื่นมันส้มแฮงเนาะโหน่ง สลัดให้แบ้กินพี่น้อง แต๊ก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  แซ่บได้หน่งน้อยต้นนี้เนาะ มันจะแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ นะพี่น้อง เนื้อมันจะแบบ เว้ามาน้ำลายไหล
เหมือนคนท้องเลย
ตะกี้หาน้องโตเกียวแล้วเฮ็ดแจ่วมากินพี่น้อง เว้าไปน้ำลายไหลไป
อย่าไหลใส่โทรศัพท์
<laughs> อหลีพี่น้อง มันแซ่บต้นนี้นะ โหน่งกัดให้เพิ่นเบิ่งดูเนื้อมัน มันบ่แม่นเนื้อทรายเด้อพี่น้อง มันเป็นเนื้อแบบ ถ้าเป็นเนื้อทรายนะมันสิเปรี้ยวเนาะ มันสิบ่แซ่บ อันนี้เป็นเนื้อแบบบ่แม่นเนื้อทราย มันอร่อยมาก นี่พี่น้อง มันบ่แม่นเนื้อทราย มันคล้ายๆ อันเนื้อกะทันนมสดนะพี่น้อง แบบนั้นเลย เนื้อเดียวกันเลย แต่ว่าอันนี้มันสิเป็นหน่วยน้อยเนาะ นี่ แซ่บแฮงพี่น้อง กินส้มนี่สุดยอดเลย เฮ็ดแจ่วผงเด้อพี่น้อง กินกับหมากกะทันมันสิเข้ากันเลย อันนี้คือแบ้เพิ่นหน่วงกินได้พี่น้องนี่ หน่วงกินตัวที่เพิ่นกินถึงเนาะ ตัวที่กินบ่ถึงก็อยู่เทิง ดกแฮงพี่น้อง
มากิน
แต๊ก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  มากินเร็วๆ มากินเร็วๆ เร็วๆ กินเลย
มาเลย ไอ้ขาว
หนงพอแล้วมันหน่วยดิบมันบ่กินได้
ไอ้ขาว
โอ้โหใบก็กินพี่น้อง
ขาวจั๊วะ ขาวงามมาหลี
ขาวแห้งเนาะพี่น้อง ขาวแบบขาวนี่แหละเพิ่นว่าขาวหลอดไฟนะ <laughs> เนาะพี่น้อง ขาวหลอดไฟโหน่งแบ้เฮายังสี่ตัวนี่แล้ววะ
แม่น
ยังเท่านี้เลยพี่น้องแพะเฮาค่ะ ไอ้ขาวหลอดไฟ ตัวผู้ด้วยเนาะ
ตัวแม่
เอาตัวแม่
บ่มีตัวผู้จักโต
โอ้ มีแต่ตัวแม่
อยู่หน้าผู้ตัวผู้
ตัวผู้ออกไปหน้าแล้ว หลอดไฟเอ้ย ระวังผู้บ่าวมากเด้อ งามเกิน
สวยขนาดนี้เป็นของคุณนะ
คนสวยขนาดนี้นะน้อง เป็นของคุณนะงามมาหลีได้พี่น้องมันขาวจั๊วะเลย พี่น้องตะกี้ค่ะน้องโตเกียวนะขึ้นกินเทิงหลังคาพี่น้องนี่แหละ ปีนอ่างอันนี้ ขึ้นมาหลังคาคอกไก่เนาะตะกี้เป็นคอกไก่ ขึ้นมากินอยู่เทิงนี่ป้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆนะน้องเนาะพี่น้องเบิ่งดกแฮงดกดกพี่น้อง ดกแฮงหน่วยใหญ่อีก แถมแคบอือหือว่านี่ อือหือ
ดกอหลี
น้องง่ายนี่
หนามบาด
ปาโถค่ะอลีเฮ็ดแจ่วมากินเด้อพี่น้องมื้อหน้าสิพามากินเด้อพี่น้องสิเฮ็ดแจ่วมาสู่กิน กินในคลิปนี้แหละพี่น้อง <laughs>
เรากำลังจะมากินพุทรานมเปรี้ยว
หน่วยเหิมพี่น้อง อื้อหือ
กรอบ
กรอบแซ่บมันจะเปรี้ยวติดหวาน ถ้าหน่วยซุกอะพี่น้อง หวานเด้น้องเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นยังหากะเหิมหน่วยซุกนะสิมีแบบป้าป่นกันไปอยู่เทิงพู้นถ้าเพิ่นซุกก็เพิ่นสิหล่นลงมาให้แพะกินเนาะพี่น้อง ไปเฮาก็สิไปตามรอยแพะไปเก็บกินหมากซุกก่อนพี่น้อง อยากพี่น้อง มาบัดนี้น้องโตเกียวกับสิมาเตรียมตัวคั้นมะกอกเลยเนาะพี่น้องนี่ ก่อนอื่นก่อนสิคั้นเราก็สิปาดก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งเนื้อให้เบิ่งเนื้ออุ้ยฉ่ำๆเลยพี่น้อง เหมือนเนื้ออ้อยเลย เหมือนเนื้อน้ำอ้อยหวานๆเลยป้าพี่น้องคักขนาด อันนี้คือปาดเช็คเรตติ้งเนาะพี่น้อง นี่โอ้ยผ่านผ่านเดี๋ยวพี่น้องแล้วน้องโตเกียวกับปาดเนาะ ปาดเปลือกมันออก แล้วก็บีบพี่น้อง บีบแบบนี้เลย นี่พี่น้องบีบออกมาก็สิได้น้ำแบบนี้ ตัวที่ติดอยู่ในเปลือกนี่ก็หลายเติบเฮาก็สิคั้นเอาเด้อพี่น้อง มันจะเป็นหอมพี่น้องเอ้ย คั้นอันนี้ไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง แต่ว่าอย่าไหลลงอันนี้ก็พอเนาะ อีหลีพี่น้อง น้ำลายแตกจวกๆ น้องโตเกียวนะ มันหอมแบบ มันแบบ โอ้ย พี่น้อง จักสิเว้าแนวใด มันหิว <laughs> ตำใส่ข้าวปุ้นด้วยเนาะพี่น้อง เวลาเฮาไปตำใส่มันถืกปลาแดกปลาร้านะพี่น้อง แฮ่งหอม มะกอก มาพี่น้อง หลังจากที่เฮาคั้นน้ำมะกอกแล้วเนาะ เฮาก็สิมากรอกใส่ขวดแบบนี้เลย ข้นๆ เลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ผสมน้ำเลยเด้อพี่น้อง แบบน้ำมะกอกสดๆ ออร์แกนิก 100% ดีต่อสุขภาพ <laughs> วิตามินซีเนาะพี่น้อง
เนื้อหลายขนาดเนาะ
แม่น ป้าเพื่อสิคั้นได้นี่พี่น้อง ปวดหลังปวดเอวมาก แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เพื่อความแซ่บอรรถรสในการทำอาหารของเฮา กะเฮาสู้พี่น้อง สู้มาก หนึ่งขวดผ่านไป พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ขวดที่สองก็ตามมาบัดนี้ ข้นแฮงจนบ่อยากลงเนาะพี่น้อง เนื้อเน้นๆ เลย ลองเอาอันนี้ตักเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่อยากลง เฮาใส่อันนะคะ เออ ก็ได้เหมือนกัน ขวดน้ำนะ เฮาล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง ล้างสะอาดมากๆ เฮาก็สิกรอกแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนแล้วเลยพี่น้อง เสียงนกกะธรรมชาติขนาดเลยพี่น้อง น้องโตเกียวมักฤดูนี้ที่สุดเลยพี่น้อง เพราะว่ามันแบบให้ความรู้สึกคืออยู่ป่าหิมพานต์ อยู่ที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง อยู่บ่อนแบบอุดมสมบูรณ์แฮงๆ เนาะ เพราะว่ามีนกหลายพี่น้อง ตื่นเช้ามานี่คือเสียงนกจ้อแจ้จ้อแจ้จ้อแจ้ คือแบบอยู่ป่าหิมพานต์เลยพี่น้อง เด็ก เวลาน้องโตเกียวเว้านะ เสียงนกก็สิเงียบ ถ้าน้องโตเกียวเงียบ เสียงนกก็สิ ถ้าฟังเด้อพี่น้อง ฟังเสียงนก
ตามต้นไม้แถวนี้มีเบิดฮังนกเนาะพี่น้อง นี่ เพิ่นกินใบกระแตบเนาะพี่น้อง นี่ แต่ละมื้อเราสิเอามาให้เพิ่นกิน เหมือนฝรั่งเลย
พี่น้องกาบมะกอกที่เอามานะเราก็จะให้แบ้กิน เอาวิตามินซี เอาไปใส่ กินวิตามินซีเร็วๆเอาพี่น้อง
FC เพิ่นอยากเบิ่งแบทึก
เร็วๆกินให้ FC ดู
ถ่ายให้เบิ่งละเด้อนี่
กินให้ FC ดูหางเออหางวะหูยาวคืองัวเลย เอา
เอาบ่กินบ่
ตัวใหม่ตัวใหม่เอาตัวใหม่
กินสิ
บอกกินพี่น้องเพิ่นยังเจ็บท้อง กินอยู่กินบ่หลายเนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย